ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องรถดีอยากขายวันนี้ผมมาพร้อมกับรถที่มาพร้อมกับแนวคิด Life Alive ออกไปใช้ชีวิตที่เต็มไปด้วยการออกแบบที่ดูสวยงามทั้งภายนอกและภายในที่ดูหรูหรารวมถึงการรับประกันเครื่องยนต์เกียร์นานถึง หก เดือน จะน่าสนใจน่าซื้อน่าขับขนาดไหน เดี๋ยวเราไปรับชมพร้อมๆกันเลยครับ สวัสดีครับ คุณกำลังอยู่กับผมอู่รถดีอยากขายวันนี้ผมมาพร้อมกับรถ Toyota C-HR หนึ่งจุดแปด ENTRY ปี สองพันสิบแปด สีขาว ตอนเปิดตัวเนี่ยราคาอยู่ที่ เก้าแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาท ตอนนี้ราคาลงมาให้จับต้องอยู่ที่ หกแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาท ใครสนใจผ่อนนะเครดิตดีฟรีดาวน์ออกรถง่ายนะครับ ผ่อนนานสูงสุดถึง แปดสิบสี่ เดือน พร้อมการรับประกันเครื่องยนต์เกียร์นานถึง หก เดือน หรือ สองหมื่นห้าพัน กิโลนะครับ รถคันนี้นะครับเป็นรุ่นเริ่มต้นของตัว Toyota C-HR ซึ่งใช้น้ำมันเบนซินนะครับ แต่เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์เอาไว้ให้ด้านล่างนะ ซึ่งเพื่อนๆก็สามารถเข้าไปดูได้ว่ามีออปชันอะไรบ้างที่ตัวไฮบริดมี แล้วก็ตัวน้ำมันไม่มีนะครับ การดีไซน์ด้านหน้าเนี่ยต้องบอกเลยว่าออกแบบมาได้ดูสปอร์ตดูล้ำสมัยฉีกไปเลยนะ จากรูปแบบเดิมๆนะครับ แล้วก็ตัวไฟหน้านะครับจะเป็นไฟหน้าแบบฮาโลเจนนะ ซึ่งบังคมซุ้มล้อเนี่ยเขาจะมาให้มาเฉพาะด้านหน้านะครับ ด้านหลังไม่มีการดีไซน์ออกแบบมาได้ดูสวยงาม แต่ด้านหลังนะครับ หลายๆท่านอาจจะบอกเหมือนกันว่ารู้สึกอึดอัดนิดนึง เพราะว่าทางด้านหลังนะครับ ตัวกระจกนะมันจะเล็กนิดนึงนะครับ ทำให้บางคนอาจจะรู้สึกอึดอัดได้ แต่หลายๆท่านก็อาจจะไม่ได้รู้สึกนะ ซึ่งด้านหลังนะครับ ตัวไฟท้ายเนี่ยจะออกแบบดีไซน์ออกมาได้ดูสวยงามมากๆ ตัวไฟท้ายจะเป็นตัวไฟท้ายแบบ แอล อี ดี นะครับ แล้วก็มาพร้อมกับไฟเบรกดวงที่สามด้วยตัวล้อแม็กนะครับมาพร้อมกับล้อแม็กอัลลอยขนาด สิบเจ็ด นิ้ว แต่ในของต่างประเทศเนี่ยอาจจะเป็น สิบแปด นิ้วนะครับ ในไทยทุกรุ่นเนี่ยจะเป็น สิบเจ็ด นิ้ว ภายในดีไซน์นะครับออกแบบมาได้ดูสวยงามมากๆ ให้กลิ่นอายนะครับตามแบบฉบับของตัว โตโยต้า แต่ทุกอย่างนะครับวัสดุพรีเมียมเป็นการบุหนังแบบนุ่มๆนะ เวลาเราจับไปเราก็จะรู้สึกว่านุ่มๆที่มือนะครับ ตัวพวงมาลัยเป็นพวงมาลัยแบบมัลติฟังก์ชันยังไม่ได้มาพร้อมกับปุ่ม Push Start นะครับในรุ่นนี้ซึ่งยังต้องใช้กุญแจนะครับในการไขอยู่ แต่ก็มีพร้อมกับปุ่ม Cruise Control แล้วก็เราสามารถที่จะปรับนะครับดูข้อมูลที่หน้าจอ ที เอฟ ที ได้หรือว่าตัวมัลติมีเดียตัวสกรีนของมัลติมีเดียเอง ก็อยู่ในสภาพที่สมบูรณ์พร้อมใช้นะครับ สามารถเชื่อมต่อเข้ากับมือถือของเราเพื่อเล่นเพลงต่างๆได้ดูข้อมูลต่างๆได้เช่นกันนะ ระบบแอร์นะครับอยู่ในสภาพที่สมบูรณ์พร้อมใช้เป็นแอร์แบบอัตโนมัติ แต่อาจจะยังไม่ได้แยกเป็นสองโซนนะ ถ้าสองโซนเนี่ยจะต้องเป็นรุ่นอื่นๆนะครับ แต่ก็ถือว่าเพียงพอกับการใช้งาน เกียร์นะครับเป็นเกียร์อัตโนมัติ ซี วี ที เจ็ด จังหวะ ซึ่งตัวของเกียร์เองนะครับก็อยู่ในสภาพที่สมบูรณ์มากๆเลยครับ สภาพใหม่จริงๆ ตัว ตัวปุ่มต่างๆนะครับก็อยู่ในสภาพที่สมบูรณ์นะครับเต็นท์นี้นะให้การรับประกันนะครับในการเครื่องยนต์เกียร์นะนานถึง หก เดือนหรือ สองหมื่นห้าพัน กิโล ส่วนรถดีอยากขายนะเรายินดีนะครับที่จะเอาตัวกลางนะมาเช็คตรวจสอบโครงสร้างให้กับคุณนะทำให้เวลาที่คุณซื้อไปนะครับไม่ต้องเป็นห่วงเลยนะเรื่องของโครงสร้างอาจจะมีชนหนักมาไหมอะไรไหมเรามีตัวกลางเช็คให้นะครับที่สำคัญไม่เสียค่าใช้จ่ายด้วยสภาพเบาะนะฮะอยู่ในสภาพที่สมบูรณ์พร้อมใช้ไม่มีฉีกไม่มีขาดเดี๋ยวเราไปดูสเปคเครื่องยนต์ รถคันนี้นะครับมาพร้อมกับเครื่องยนต์เบนซินขนาด หนึ่งพันแปดร้อย ซีซี ที่สามารถรีดแรงม้าได้สูงสุดอยู่ที่ หนึ่งร้อยสี่สิบ แรงม้า แรงบิดสูงสุดอยู่ที่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า นิวตันเมตร มาพร้อมกับเกียร์อัตโนมัติ ซี วี ที เจ็ด สปีด ความจุถังน้ำมันได้ที่ ห้าสิบ ลิตร และก็ขนาดล้ออยู่ที่ สิบเจ็ด นิ้วนะครับ ระบบเบรกด้านหน้าเนี่ยจะเป็นระบบเบรกแบบดิสเบรก ด้านหลังก็เป็นดิสเบรกเช่นกัน ระบบการสั่นสะเทือนด้านหน้าเป็น MacPherson Strut ด้านหลังเป็น Double Wishbone ผมขอสรุปเลยแล้วกันนะครับ รถคันนี้คือรถ Toyota C-HR หนึ่งจุดแปด ENTRY ปี สองพันสิบแปด สีขาวสวยมากๆ ในราคา หกแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาท สิ่งที่คุณจะได้จากการจ่ายไปในราคานี้นะครับ ก็คือการรับประกันเครื่องยนต์เกียร์ หก เดือน หรือ สองหมื่นห้าพัน กิโล พร้อมรับประกันอะไหล่ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด รายการ หก เดือน หรือ สองหมื่นห้าพัน กิโล เช่นกัน นอกจากนี้นะครับ ทางรถดีอยากขายยังให้เป็นของขวัญกับคุณด้วย ถ้าเกิดสมมุติว่าคุณซื้อผ่านช่องทางของเรานะ เราจะมีการตรวจเช็คเรื่องของโครงสร้างนะครับ เพื่อให้คุณมั่นใจได้ว่าคุณซื้อรถคันนี้ไปได้รถที่คุณภาพดีจริงๆ ใครสนใจเนี่ยโทรเข้ามาเลยนะครับ ที่เบอร์ ศูนย์ หก สอง แปด สอง สี่ สอง ห้า ห้า หนึ่ง พวกเรารถดีอยากขายยินดีให้บริการด้วยใจนะครับ สำหรับใครที่ยังไม่ได้กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ฝากกดเพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วย และก็จะได้ไม่พลาดชมนะครับ ในคลิปรถมือสองแบบนี้ที่เป็นคุณภาพแบบนี้ในครั้งต่อๆไป หากคุณกำลังหารถอยู่ ก็อย่าลืมรถดีอยากขาย หรือว่าถ้าคุณต้องการให้เราช่วยหารถให้ ก็เพียงแค่โทรกิงกางเข้ามานะ หรือว่าไลน์เข้ามาพูดคุยกันว่าต้องการรุ่นไหนอะไรยังไง เราหาได้เราก็จะหาให้นะครับ สำหรับวันนี้ผมอู่รถดีอยากขายต้องขอตัวลาไปก่อนและพบกันใหม่ในโอกาสหน้า สวัสดี